ท่านประธานสภาที่เคารพครับผมนายแพทย์เอกภพ เพียรพิเศษผู้แทนราษฎรเชียงรายจากพรรคก้าวไกลครับ วันนี้ที่ผมลุกขึ้นมาอภิปรายเนี่ยผมจะขอเป็นตัวแทนของคนกลุ่มหนึ่งนะครับที่แทบจะไม่มีใครพูดถึงเลยในช่วงที่ผ่านมา เป็นกลุ่มที่รอการช่วยเหลือเยียวยา แล้วก็จนถึงทุกวันนี้เนี่ยเขารอจนเขาเลิกรอเลิกหวังที่รับการเยียวยาแล้ว หลายคนอาจจะคิดว่าหลังจากที่ศบคเนี่ยได้เปิด ให้มีสถานบันเทิงเริ่มเปิดแล้ว น่าจะถือว่าเป็นการทยอยเปิดกิจการระยะสุดท้ายของประเทศและทุกกิจการน่าจะกลับมาเปิดได้แล้ว เพราะว่าเนื่องจากว่าเหตุผลที่ศบคให้สถานบันเทิงเปิดเป็นสถานสุดท้ายเนี่ยก็คือว่าเป็นสถานที่มีความเสี่ยงสูงที่จะแพร่เชื้อ แต่ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งครับ ที่ยังรอความหวังแล้วเขายังไม่ได้กลับมาทำงานอย่างปกติ คือกลุ่มนักกีฬาอาชีพครับ ผมมีความผูกพันกับกีฬาฟุตบอลนะท่านประธานเพราะว่าที่ผ่านมาผมเป็นแพทย์ประจำทีม ผมเป็นแพทย์ประจำทีมสโมสร ผมเป็นแพทย์ประจำทีมชาติ ที่ผ่านมาผมต้องรับฟังเรื่องราวของนักฟุตบอลที่ถูกยกเลิกสัญญา ผมต้องรับฟังเรื่องราวของเจ้าหน้าที่ทีมและนักฟุตบอลที่ช่วยให้สโมสรไปต่อได้ด้วยการลดเงินเดือน 50% ในช่วงที่ผ่านมา ผมต้องฟังผู้บริหารสโมสรที่เล่าให้ฟังว่า เงินที่เขาจะเอามาจ่ายเป็นเงินเดือนเงินที่เขาจะมาจุนเจือสโมสร เขาจะหาจากไหนได้ เพราะว่ารายได้ที่มาจากผู้สนับสนุนรายได้ที่มาจากตั๋วเข้าชมรายได้ที่มาจากลิขสิทธิ์การถ่ายทอด เขาไม่ได้เลยเนื่องจากว่าเขาแข่งขันไม่ได้ในช่วงที่ผ่านมา ล่าสุดครับ สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ส่งสัญญาณถึงสโมสรสมาชิกเนี่ยโดยเฉพาะสโมสรเล็กๆที่อยู่ในลีกระดับล่างๆที่ตอนแรกเนี่ย ฟุตบอลของไทยจะกลับมาเตะได้ในช่วงเดือนกันยายน เขาบอกว่า เนื่องจากว่า ค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดอาจจะได้น้อยลง และอาจจะมีไม่เพียงพอสำหรับทุกทีม ดังนั้น มีความเป็นไปได้ที่ทีมไหนที่ไม่สามารถ อยู่ต่อได้ทีมไหนที่ไม่สามารถหาเงินมาได้ ก็อาจจะต้องพักการแข่งขันไป ท่านประธานครับ1ทีมเนี่ยมีนักฟุตบอล 30-40 คนและมีเจ้าหน้าที่ร่วมทีมอีกรวมๆแล้วประมาณ 50-60 คน แต่ละทีมที่ ไม่สามารถแข่งขันได้หมายถึงว่าคนตกงาน60 คน100 คนถ้ารวมถึงญาติพี่น้องด้วยก็หลายร้อยคน เราจะมีคนที่ประสบปัญหา ขึ้นมาทันทีเนี่ยอีกหลายหมื่นคน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ระยองเนี่ยก็มาซ้ำเติม ความหวังที่จะเปิดลีกไปอีก เนื่องจากว่าระยองก็เป็นหนึ่งทีมนะครับที่อยู่ในระบบการแข่งขันของฟุตบอลลีกประเทศไทย เราจะทำยังไงครับให้พวกเขากลับมาดำเนินการแข่งขันได้และใช้ชีวิตได้ตามปกติ ท่านประธานครับ การกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศการให้ประเทศกลับมาเดินได้ตามปกตินั้นเนี่ย sport tourism ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้การท่องเที่ยวที่ควบคู่กับการกีฬาสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ ในแต่ละนัดที่มีการแข่งขันนะครับ ทีมที่มีการเดินทางแฟนบอลที่มีการเดินทางตามไปด้วยเนี่ย จะไปกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดที่เขาไป ไม่ว่าโรงแรมไม่ว่าร้านอาหาร ไม่ว่า ร้านขายของฝาก ก็จะมีการจับจ่ายซื้อของมีการใช้เงิน แม้กระทั่งหน้าสนาม ที่ชาวบ้านธรรมดาที่อยู่แถวนั้นคนธรรมดาที่อยู่แถวนั้นยังสามารถมาตั้งร้านเล็กๆขายของ แล้วได้เงินแทบจะทุกสัปดาห์ แต่การที่ไม่มีการแข่งขันและการที่ยังไม่มีแผนว่าจะทำอย่างไรให้มีการแข่งขันกีฬาอาชีพขึ้นมาได้การกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยวิธีนี้ก็อาจจะไม่เกิดขึ้น ตรงนี้ครับอยู่ที่วิสัยทัศน์ของผู้นำรัฐบาลตรงนี้อยู่ที่วิสัยทัศน์ในการแก้ปัญหา ผมเห็นครับโครงการที่จะไปทำเรื่องของการนำเที่ยวกระตุ้นการท่องเที่ยวด้วยการแจกเงินให้คนบางกลุ่ม ท่านประธานครับ เงินตรงนี้เนี่ยจะไปตกอยู่ที่ตรงไหนครับส่วนใหญ่ก็ไปอยู่แค่ในบริษัทนำเที่ยว ไม่ได้ตกไปถึงประชาชนที่แท้จริง วันนี้เนี่ยผมได้ยินได้ฟังแล้วก็ติดตามนะครับมีเพื่อนสมาชิกของพรรคก้าวไกลเนี่ยเราได้อภิปรายให้เห็นปัญหาการจัดการเกี่ยวกับการโรคระบาดของโรคโควิดในหลายๆมุมผลกระทบในหลายๆด้านในหลายๆมิติ ผมอยากให้รัฐบาลเอาข้อมูลของพวกเราเอาข้อเสนอของพวกเราไปปรับใช้บ้างนะครับ ผมคิดว่าพวกผมเนี่ยไม่สงวนลิขสิทธิ์ความคิดที่พวกผมมีและมุมมองที่พวกผมมี ที่ผ่านมาครับการควบคุมการระบาดของไวรัสโคโรนาเนี่ย เป็นผล จากความเข้มแข็งของระบบควบคุมโรคของประเทศไทย เป็นผลของความเข้มแข็งของระบบสาธารณสุขของอสม.ความเข้มแข็งของชุมชนครับ ในขณะที่เราเห็นการจัดการของสบคและรัฐบาลเนี่ยที่ทำได้เพียงแต่ขู่ประชาชนครับว่ากาดอย่าตกกาดอย่าตก เห็นสบคที่คอยขู่ประชาชนไว้ว่าระวังตัวไว้นะใครทำให้มีการระบาดต้องรับผิดชอบ วันนี้ผมยังไม่เห็นมีใครรับผิดชอบนอกจากบอกว่าขอโทษแล้วกันนะ มีศบคที่บอกให้เราเห็นว่าการระบาดระลอก2เนี่ยเป็นเรื่องผิดบาป ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วการระบาดในระลอกที่2ระลอกที่3เนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เป็นธรรมชาติของการระบาดโดยเชื้อไวรัสอยู่แล้ว เรามีศบคครับที่บริหารด้วยการสร้างความหวาดกลัว แทนที่จะสร้างความเข้าใจให้ประชาชนอยู่กับโรคนี้ได้ เพราะว่า เราจะต้องอยู่กับไวรัสตัวนี้ไปอีกอย่างน้อยๆก็ปีหรือ2ปี เราจะต้องมีมาตรการที่มองไปข้างหน้ามากกว่ามาตรการที่ไล่ตามแก้ไขปัญหา ผมขอเสนอครับให้ศบคและนายกรัฐมนตรี ปรับการทำงานโดยใช้หลักการที่อยู่บนพื้นฐานทางวิชาการครับ รวมทั้งต้องมีการฟังเสียงของประชาชนให้มากนะฮะ ถ้าหากคิดว่าเรื่องแค่นี้เนี่ยทำไม่ได้ ผมคิดว่าก็ถึงเวลาแล้วล่ะครับที่ท่านจะต้องหลีกทางให้คนอื่นมาทำแทนขอบคุณครับ